นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยว
นี่จ้ะแอปเปิ้ลลูก นี่จ้ะลูก กินคนละครึ่งนะ
ผมกินไม่ลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเข้ากะงานไม่ทัน
กินเสร็จแล้วค่อยไปสิลูก กินกันคนละครึ่งนะ
หวานมากเลย
เร็วเร็วอ้วกออกมาอ้วกออกมาสิ
นี่แกจะทำอะไรลูกฉันเนี่ยปล่อยนะ นี่แกจะทำอะไรอ่ะปล่อยลูกฉันนะ
นี่ลุงอยากมีเรื่องเหรอ ถ้าจะมาสร้างปัญหาก็ใส่หัวไปเลย
รีบอ้วกออกมานะมันกินไม่ได้นะ แอปเปิลเนี่ยมันแบ่งครึ่งกินไม่ได้นะ การแบ่งครึ่ง มันก็เหมือนกับการแยกจากกัน กินไม่ได้ กินไม่ได้ กินไม่ได้นะ
นี่ลุงกลับบ้านไปพักผ่อนเถอะสมองท่าจะเลอะเลือนแล้วนะ
พ่อ ผมกลับมาแล้ว
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูกมากินแอปเปิ้ล
พ่อครับแอปเปิลนี่มันใหญ่ไปผมกินไม่หมดแล้วครับผมกินครึ่งเดียวก็พอแล้ว ฮะ เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ครับ
เดี๋ยวลูก
พ่อครับที่ร้านมีโจรมาปล้นเดี๋ยวผมจะรีบกลับมาครับ
ลูก มากินแอปเปิลนี่ก่อนแล้วค่อยไปสิลูก
ผมไปก่อนนะครับ
รีบกลับมานะ
นี่ลุงจะทำอะไรอ่ะ
ถ้าผมเอาแอปเปิลนี้ออกมาแล้วลูกผมจะกลับมาไหมครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ